SawEsanBanthungจ้า สาวอีสานปลาถึกไซนะจ้าถึกไซอีกแล้ว สาวอีสานยายแล้วก็สิเฮ็ดปลาร้าเนาะจ้าเนาะปลาร้าน้อย ปลาร้าปลากระเดิดปลาร้าปลาขาวจ้า ปลาที่ได้มาแล้วก็ บีบขี้ทำความสะอาดเนาะจ้าล้างทำความสะอาดแล้ว เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเด้อจ้ายายสิพาเฮ็ดขั้นตอนเฮ็ดปลาร้าน้อยจ้า มีฮอดปลากระเดิดพร้อมจ้า จ้าปลาร้าปลาขาวน้อยเนาะจ้าเนาะที่สาวอีสานสิเฮ็ด อันนี้ก็เป็นสาวอีสานที่ตำเป็นห้ำจ้าเครื่องปรุงเอาเป็นข้าวเปลือก เอาข้าวเปลือกมะขั่วเนาะจ้าข้าวเปลือกมะขั่วแล้วก็มาตำ นี่ละจ้ามันจั่งสิหอมจ้า ถ้าเราไปเอาห้ำตามโรงสีที่เพิ่นสีข้าวมันสิมีกลิ่นอับจ้านี่เราเฮ็ดเองเลย เอาข้าวเปลือกมาคั่ว แล้วก็มาตำ เพื่อที่เราสิได้ปรุงรสกับ เฮ็ดปลาร้าน้อยเรานะจ้า นี่นะจ้าปลาร้าน้อย
ช้อนกัน
จ้า ตอนนี้ตำห้ำอยู่จ้า ห้ำหอมเลยจ้ากลิ่นหอมเอาข้าวเปลือกมาคั่วนะจ้าแล้วก็มาตำ เพื่อเราจะได้ไปหมัก ใส่กับปลาร้าเนาะจ้า นี่แหละจ้าวิธีการเฮ็ดปลาร้าที่คนอีสานปลาร้าหรือปลาแดกจ้าเฮ็ดปลาแดก ไว้กินโดนๆเนาะจ้า ยามนี้ปลาหลายเราบ่ทิ้งเด้อค่ะเราเฮ็ดไว้เป็นปลาร้า เฮ็ดเป็นปลาแดกเราไว้ถ้ากิน เมื่อเราตำห้ำแล้วเนาะจ้าเราตำห้ำแล้วเราก็เอาปลาร้าน้อยที่เราเฮ็ดไว้เนาะค่ะมีปลาขาวปลากระเดิดปลาซิว จ้า บีบขี้เรียบร้อย มาตำใส่แล้วก็เอาเกลือจ้าเกลือส่วนผสมเกลือ กว่าจะได้กินก็เป็นเดือนพุ่นนะจ้าเป็นเดือนเดือนกว่าปลาร้าเราจั่งสิเป็นจ้า ตอนนี้ก็คือตำ หอมค่ะ หอมห้ำที่เราตำ นี่แหละค่ะวิธีการเฮ็ดปลาแดกปลาร้าเนาะค่ะเนาะปลาแดก อาหารขึ้นชื่อของคนอีสานเราจ้าแต่ว่านี่มันเป็นปลาร้าน้อย จ้า ตำจนว่ามันเข้ากันแล้วค่ะแต่ว่าบ่ถึงกับให้ปลาแหลกนะคะเอาเกลือใส่อีกหน่อย
เพิ่มเกลือจักหน่อย จักหน่อยจ้ะ
ยายแตะเบิ่งแล้วชิมเบิ่งแล้วว่ายังมีรสจางอยู่ จ้ายังบ่แซ่บยังบ่นัว
แต่มันจะเป็นปลาร้าเน่า
เออแต่มันสิเป็นปลาร้าเน่าเนาะค่ะคันบ่พอเกลือจ้า เสร็จแล้วค่ะโอ้ยหอมหลายจ้า
ใส่กระปุก
จ้าแล้วก็เตรียมใส่ภาชนะเนาะค่ะภาชนะปิดฝาสนิท ประมาณเดือนคุณยายว่าเดือนหนึ่งเนาะค่ะจั่งสิได้กิน คุณยายเก็บใส่ภาชนะแล้วค่ะ นี่จ้าวิธีการเฮ็ดปลาแดก ของคนอีสานเฮาเนาะจ้าปลาแดกปลาน้อย เก็บปิดฝาเลยจ้า